ถือบ่ครับ
ครับนี่เด้อครับ FC ให้กลับเอานำได้ล่ะครับ ขององค์ปู่พญานาคเนาะครับเนาะอยู่ตรงนั้นเนาะที่พ่อเมียนก็ไปก็ไปไปได้ได้โชคสามเที่ยครับอยู่
ไปนอนที่นั่นนะ
งวดงวดที่สามงวดว่าหันครับเพิ่นให้มาหาเจ็ดสองเนาะ
ครับ
งวดแรกก็ก็ฝันเพิ่นก็ให้มาหกสามเจ็ดก็มาออกหกสามนะครับ
ครับ
พองวดสองมาไปนอนอีกก็มาฝันเพิ่นบอกให้ไปหยิบจับเอารถนั่นก็ก็เริ่มก็มาได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่องค์ปู่พญานาคตรงนั้นของน้องแต้วที่เพิ่นสร้างเนาะครับของปู่ไอ้อิหยังก่อนพญาไอ้อิหยังก่อน
ปู่อนันตคราช
พญา
พ่อปู่อนันตนาคราชเนาะครับซื้อจำยาก
โอ้ขอบคุณพ่อไปมานี่ได้สามสามครั้งแล้ว
ครับสามครั้งไปนอนอยู่หันกับฟันได้งวดงวดที่สามงวดว่าหันที่
อืม
ที่พ่อเมียนไปนอนที่ว่าเพิ่นไปแก้บนว่าหันเนาะ
ครับ
เหมือนเพิ่นซื้อได้
ไปนอนย่ำคืนเพิ่นก็มาเข้าฝันเป็นงูใหญ่เนาะครับที่แปล
อืม
ครับ
ที่เว่าให้ฟังว่าเป็นงูใหญ่
ครับ
สองตัวเพิ่นมาอยู่ทางข้างสี่มือก็เลยเอามือไปจับตัวหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยแปลไปว่ามือเป็นหาเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เป็นเป็นงูสองตัวก็คือว่าเพิ่นเพิ่นก็เลยแปลเป็นหาเจ็ดสองนะครับเนาะตอนนั้นก็มาออกเจ็ดสองบัดเอ้สองเจ็ดเนาะ
อืม สอง ครับ
ตอนนั้นของเพิ่นก็ได้
นี่พ่อกลับมาบ้านผมมาฝันนี่ครับเฮ้ย
กลับมาบ้านเพิ่นก็มาเข้าฝันนี่ครับ
โอ้ครับ
เพิ่นก็มาให้ตัวเลข เพิ่นว่า
ครับผม
ถ้าอยากได้สามตัวก็ฮะก็ให้ไปไอ้ไปพุ่นคือเก่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นอยากอยากสร้างชื่อเสียงของเพิ่นอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากมีอยากมีชื่อเสียงอยู่ตรงนั้นนะครับ เพิ่นว่าให้มาสองตัวก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้สองตัวก่อน
อยากสร้างชื่อเสียง
ครับ
เพิ่นอยาก
อยู่สถาน
ครับ
สร้างชื่อเสียง
ที่หม้องใดสถานที่
อยู่องค์ปู่พญานาคของน้องแต้วที่เพิ่นสร้างอยู่นะครับ
เพิ่นอยากให้ FC อยากให้กับอ่านางนี่ให้ไปซอยกันทั้งพุ่น
ครับ
ก็เลยว่าสิไปปล่อยสามตัวอยู่พุ่น
ครับว่าสิไปปล่อยสามตัวอยู่พุ่นเพิ่นเพิ่นท่านน่ะให้ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าให้ไปเอาอยู่พุ่นนะ
อ๋อครับ
ก็สิให้ไปนอนฝันเอาคือเก่าน่ะติ
คือคือพ่อ
เออ
ว่า
เหมือนเนี่ยจะจะไปนอนอยู่พุ่นคือเก่า
ครับ
ก็สิไปนอนในพุ่นคือเก่าครับ
ครับ แต่ว่างวดนี้ก็ฝันแล้ว
ฝันแล้วเพิ่นให้มาสองตัว
เพิ่นให้มาแค่สองตัวก่อน
ครับสองตัวก่อนตัวเลข
ถามแม่นอยากได้สามตัวเนี่ยให้ไปนอนเอาอยู่
ครับเพิ่นให้ไปนอนอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
อยู่หน้าพญานาคคือ
อืม
หน้าปู่พญานาคคือเก่าล่ะครับ
เก่า
ครับ
อ๋อครับผม
สองตัวใดล่ะเนาะ
สำหรับตัวเลขที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ
ครับอ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมหาปากกาก่อนครับ
สองตัวสองตัวสองตัว
ใจเย็นๆครับผม
เดี๋ยวลงพิมพ์กำลัง
เป็นแคบเด้อ
เตรียมพิมพ์กัน
อืม
ครับ
อืม
พ่อเหมือนนะครับ
ครับ
จากงวดแล้วเหรอสามงวดหรือสี่งวด
สามงวดครับ งวดนี้งวดที่สี่
งวดนี้เป็นงวดที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเมื่อเมื่อนั้นก็ได้ออกคลิปไอ้อันนี้ผู้เดียวนะครับเนาะ
ครับ ผมไปท้ายที่ผู้เดียว
ส่วนมากพ่อจะได้สองตัวครับ
ครับของ บางทีเพิ่นก็ให้มาสามแหละแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเพิ่นมาเมื่อคืนเพิ่นให้มาสองตัว
บ่
งวดที่สอง
เพิ่นว่า
คือส่วนมากเพิ่นจะให้ตัดเอาแต่สองตัวเนาะที่เขา
เป็น บัดนี้เพิ่นว่าถ้าอยากได้เลขสามตัวเพิ่นให้ไปพุ่นไปองค์พญานาคของพ่อ
อ๋อ
อืม
ปู่อนันตนาคราช
เป็น
ครับ
หมองพญานาคหมองของไอ้น้องแต้วเนาะ
สาม สามตัวนี่ต้องรอ
ต้องรอเอา
ให้พ่อเหมือนไป
ไปนอนอีกคือเก่า
นอนอยู่พุ่น
สองตัวเค็งๆนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
แม่นอันนี้
แม่น
ครับผม
ครับ
งวดสองได้รางวัลที่ห้าบอก
อันนี้เพิ่นบอกแค่สองตัวไปก่อนเนาะ
งวดที่สองได้รางวัลที่ห้าครับ
ครับ
โอ
อื้ ม
ครับ
เพราะงวดงวดงวดว่างันงวดสามเนาะเพิ่นก็ให้มาหาเจ็ดสองมาออกสองเจ็ดเนาะครับ
แม่นครับ
ครับ
งวด นั่นก็ได้
อ่ะมาดูวันนี้
แต่มามาตรงกันกับเลขบอกบุญของแม่ล่างเพิ่นเนาะ สองเจ็ด
อืม
ครับของแม่ล่างกับสองเจ็ดเจ้
ครับ
ครับ
เอาบาทนี่พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบ่ครับ
พร้อมพิมพ์
พร้อมพิมพ์
ลงพิมพ์พร้อม
ลงพิมพ์พร้อม
สองตัวเก่งๆพี่น้อง
สองตัว
อืมอหย่างน้อ
สอง
หกเจ็ดครับ
หก
อ่ะสองตัวสองตัว
ครับสองตัวหกเจ็ดเด้อครับ FC
เจ็ด
ครับ
หึหกเจ็ด
ครับ
หกเจ็ด
ครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวหกเจ็ด
บ่ให้กลับบ่ครับ
บัวกะกะให้กลับเอาน้ำเลยนะครับ ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเด้อครับ
กลับเอาตัว เอา
ให้ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ครับ เดียวเดียวครับหกเจ็ด
อ๋อ
หกเจ็ด
ครับ
ห้าห้ามบ่หกสิบ่กลับหัวเป็นเก้าน้ำแน่บ่
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
แม่นครับ เอาเอาเก้าเจ็ด
เอาเอาเก้าเก้าเก้าเจ็ดกันไว้ก็ได้ครับ
กันไว้จักหน่อยเนาะ ครับ เพื่อเพื่อกลับหัว เพราะว่าเพราะว่าอั่น
ครับ เอาหกกับเก้าตัวเดียวกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกนี่มันลางเที่ยเฮาสิไปเอาตรงหลายมันก็บ่ได้เด้
ครับ
ครับ
เอาเป็นเก้าเจ็ดนำเนาะ
เอาเก้าเจ็ดน้ำครับ
ครับ
เพิ่นเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นบอกจังไดครับ เข้าฝันบอกเป็นโตเลยบ่หรือว่า
เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นบอกเป็นตัวนะครับ
อ๋อครับ
งวดแรกที่ไปนอนอยู่พุ่นเพิ่นก็บอกกันหกสามเจ็ดเพิ่นก็บอกสามตัวจังซี่ล่ะ
อืมครับ
มันก็มาออกกันหกสาม
หกเจ็ด
เอา
ครับ
เอา
กันไว้กันไว้เก้าเจ็ด
นี่ถือถือบ่ครับ
ครับนี่เด้อครับ FC ให้กลับเอาน้ำเนี่ยแหละครับ ที่เพิ่นให้มาของพ่อปู่อนันตนาคราชเนาะ
หกเจ็ดเจ็ดหก
ครับ
ครับเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่แหละแต่เลขสามตัวเพิ่นว่าให้ไปพุ่นละหมองเก่าพุ่นละหมองไงน้องแต้วเพิ่นสร้างอยู่พุ่นยโสธรนะครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ไปองค์ปู่
ครับ
ครับ
พญานาค
ครับผมปู่พญานาคที่ยโสธรก็สิได้ไปนอนฝันนี่คือเก่าหั่นตัวเพิ่นให้ไปพุ่น
ครับ
ครับเพิ่นอยากสร้างชื่อเสียงตรงนั้นเนาะครับเนาะสำหรับพ่อปู่อนันตนาคราชตรงนั้นก็ได้เพิ่นก็ให้มาสามงวดตรงๆครับ เข้ามาสามงวดแล้วล่ะงวดที่สี่เด้อครับ FC
อ๋อ
อันนี้งวดที่สี่
ครับงวดที่สี่ได้เพิ่นมาเข้าฝันนะครับ
หมวดที่สี่ได้นี่ อืม
อ่ะโอเคครับ พอแล้วครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ